หนึ่งผมไม่กลัวเปลืองทรัพย์
อือฮึ
สองผมไม่กลัวร่างกายผมจะเป็นโรคถุงลมปองพองมะเร็งอะไรผมไม่กลัว ไม่ถึง30
ตื่น
นาทีแบนนะ
ไม่ถึง30นาทีก็แบนนะ บุหรี่ก็ วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า2ซองนะไม่ต่ำนะคะ
โอ้โห ผมทำสู้ตลอด
โอ้โฮกลางคืนตื่นขึ้นมานี่ก็ตื่นตอนไหนก็ต้องสูบกันตอนนั้นเลยค่ะ
พอติดชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนดิผมจะพูดกับแฟนผมประจำมันติดนะมันก็ พอติด
สื่อที่ดีเข้าบ้านนำสื่อที่ดีเข้าบ้านไม่
มีวัดในบ้านไง พอได้ฟังหลวงพ่อพูดปุ๊บเนี่ยรายการเคสฟัดดี้เนี่ยนะมันน่ากลัว มันเข้าไปในใจมันกลัวเลยมันกลัว นรกนะครับ
กลัวนรก กลัวบาปกลัวนรกค่ะ
กลัวบาป มันต้องมีเหตุและผลทำถ้าเราไม่เลิกนี่ตายแน่แล้วเรายังแข็งแรงอยู่เนี่ยเรา คือเราต้องหยุดเหล้าบุหรี่เนี่ยนะหยุดเสียก่อนที่มันจะหยุดเราไม่เคยนึกนะไม่เคยนึกว่าตัวเองจะมาเลิกเหล้าเลิกบุหรี่นะครับ
ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะหยุดได้จะหักดิบได้พอเลิกแล้วเราก็แบบโชคดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยไม่ขออะไรไปมากกว่านี้คือว่า
ตังค์เหลือเยอะ เหลือทำบุญเยอะ
อยากจะให้ติดจานดาวธรรมนะคะจิตจานดาวธรรมแล้วก็จะทำให้ครอบครัวแบบ มีความอบอุ่น มีสิ่งดีๆเข้ามาภายในครอบครัวภายในบ้านนะคะทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ก็ของเราเป็นอย่างนั้นค่ะ
DMC DMC the only one. The only one channel.